เพื่อนคนไหนที่เทรด Blitz กับ Exnova นะครับ วันนี้ผมแนะนำสูตรตัดปิงปองกราฟ 5 วินาทีในเกม Blitz ของ Exnova นะครับ เป็นอย่างไรเราไปคุยกันเลยเพื่อนๆมาดูนะครับ สูตรนี้ง่ายมากครับ ตอนนี้ผมอยู่เกม Blitz ของ Exnova แล้วนะครับ เราต้องเซตค่าสินทรัพย์เดียวกันเลยนะฮะ ผมใช้ประมาณสัก 6 ช่องนะครับ ก็คือ 6 จอนั่นเองนะครับ ก็เซตเป็น 100 นะฮะ222 นะครับ แล้วก็ 469 ครับ วันนี้เราจะเดินหนีนะฮะ ไม้ 1 ไม้ 2 ไม้ 3 ไม้ 4 ไม้ 5 ไม้ 6 นะครับ มีประมาณ 6 ไม้โอกาสชนะ 98.44 ครับ สูตรเป็นยังไงฮะ มันชื่อสูตรว่าตัดปิงปองนะครับ เพราะงั้นจะตรงข้ามกับตัดมังกรนะครับ ปิงปองก็คือมันต้องออกสีตรงข้ามมันก่อนนะฮะ2แท่งนะครับ เช่นถ้าออกแดงเขียว เราก็จะทายเขียวหมดไม้เลยนะครับ แต่ถ้าออกเป็นเขียวแดง เราก็จะทายแดงหมดไม้เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะเนี่ยฮะแดงมาแล้วฮะ เราก็จะทายแดงอย่างนี้นะครับ แท่งสุดท้ายออกอะไร ทายสีนั้นจนหมดไม้นะฮะผิดไปไม้2ครับ เดี๋ยวเล่นประมาณสัก10 win เลยฮะ คิดว่ามีเวลาเหลือเฟือนะครับ ลองดูฮะกำไรแล้วฮะ1 win นะครับ นี่นะฮะ เนี่ยฮะเขียวแดงแล้วก็ลงแดงไปเลยครับ อันนี้ win ที่2นะครับเรียบร้อยนะครับ อันนี้เหมือนกันยังไม่นับนะฮะ เราจะตัดปิงปองนะครับครับ อันนี้ฮะ เขียวแดงเขียวนะฮะเราจะเขียวนะฮะไม้1ครับ เขียวไม้1นะฮะ แล้วก็เขียวรัวๆครับเพื่อนครับ ลองดูไม้2ครับ ไม้2ครับ ใส่เขียวไปนะฮะ ถ้าผิดไปไม้3ครับ ไม้3ครับ เดี๋ยวลองดูฮะว่าได้หรือเปล่านะฮะ ไปเลยลูก ไปเลยเรียบร้อยฮะ3 win นะครับลองต่อครับ เขียวแดงนะฮะ เราก็จะแดงก่อนนะฮะ นี่นะฮะ เป็นการตัดปิงปองไปในตัวครับ เนี่ยแดงเลยฮะ ตัดปิงปองนะครับ แทงฝั่งเดียวครับ กำไรแล้วนะครับ เรียบร้อย4 win แล้วนะฮะ รอดูก่อนนะฮะสีตรงข้ามมันก่อนนะครับ ผมเล่น10 win เลยนะ ลองดูว่าใช้เวลาเท่าไหร่ครับ แดงนะฮะ เนี่ยฮะ เขียวแดงเราจะทายแดงนะครับ สูตรนี้ง่ายๆครับ ขอให้เข้าใจเรื่องของการเดินเงิน แล้วก็วางตารางการเดินเงินให้สอดคล้องกับอัตราจ่ายก็พอนะฮะ ลองดูครับ ไม้3ครับ แดงอย่างเดียวนะ ลองดูครับ ลุ้นครับ ลุ้นครับ น่าจะไปต่อได้นะฮะ5 win แล้วครับ ลองดูครับ แดงครับ นี่ฮะ เขียวแดงก็แดงเลยครับ นี่นะฮะ ไม้6รัวๆ ไม้6รัวๆ เรียบร้อยนะฮะ รอสีตรงข้ามก่อนนะ ไปฮะ แดงเขียวครับ ไม้7เรียบร้อยนะครับรอไม้8ครับ เนี่ยสูตรนี้ก็เข้ารัวๆนะครับ ยิ่งแบบเจอ sideway แบบนี้ง่ายเลยฮะ เพราะว่าเราจะทายฝั่งเดียวเลยนะครับ ถ้ามันปิงปองมันต้องได้บ้างละฮะ มาละมาละไม้7นะ ต่อไปไม้8ครับ โอ้โห เลิศนะฮะ แต่ว่าเราต้องทายติดกันนะ สีติดกันนะครับ8แล้วฮะ ต่อไปไม้9ครับ win ที่9ครับ โอเค อุ้ยได้ไหม ได้ฮะ ได้อยู่นะฮะ win สุดท้ายครับเพื่อนครับ รอสีตรงข้ามกันนะ แดงเขียว มา เรียบร้อยลองดูครับ ไม้หนึ่งครับจบไหมจบไหม โอ้เสียครับเขียวครับไม้สองครับ ลุ้นไปครับถ้าเสียไปไม้สามครับ ตอนนี้ไปไกลสุดแค่ไม้สามนะฮะ รอดูครับว่าไปไม้สี่หรือเปล่าฮะ มีความเป็นไปได้ฮะไปไม้สี่ครับ ลุ้นฮะลุ้นฮะจบละจบละ จบไหมเรียบร้อยนะครับเพื่อนไปลองใช้ฮะสูตรนี้ครับเขาเรียกว่าตัดปิงปองนะครับมีคำถามอะไรก็สอบถามได้ที่นิรนามเทรดเดอร์นะครับ